<coughs> PM สองจุดห้ามาอีกแล้ว คันตาแสบคอไปหมดเลยเนี่ย
ฝุ่นแรงแค่ไหนแผนไทยก็เอาอยู่ กรมการแพทย์แผนไทยแนะนำสมุนไพรหลักสำหรับทางเดินหายใจต้านฝุ่น PM สองจุดห้า หญ้าดอกขาวบรรเทาอาการระคายเคืองระบบทางเดินหายใจ มะขามป้อมช่วยแก้ไอ ลางจืดช่วยล้างพิษ ขมิ้นชันช่วยปกป้องเซลล์ระบบทางเดินหายใจ นอกจากนี้นะคะยังอยากให้ทุกคนเนี่ยรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของขิงหรือบัวบก เพื่อช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายค่ะและหากมีอาการที่เกี่ยวกับผิวหนังนะคะ อาจจะมีอาการแพ้หรือว่าผื่นคันนะคะ ก็อยากจะแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับว่านหางจระเข้หรือบัวบกนะคะ ที่ช่วยลดอาการอักเสบ แล้วก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นค่ะ และหากมีอาการผดผื่นคันหรือว่าแพ้นะคะ ก็อยากแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีส่วนผสมของพลูขมิ้นชัน หรือว่าพญายอนะคะ ก็จะสามารถลดอาการอักเสบได้เช่นกันค่ะ และอย่าลืมนะคะ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งต้องใส่หน้ากากที่ช่วยป้องกันฝุ่นได้นะคะ เช่น เอ็น เก้าห้า และหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งเพื่อลดการสัมผัสฝุ่น ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ต้องเป็นหมอกหรือฝุ่น
ถึงจะเข้าตาคุณใช่ไหม
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อะไรที่หวังก็พังไป